อย่างที่เพื่อนๆรู้เนาะว่าอากิอะอยู่ที่ fukuoka อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแบบต่างเมืองเลย แล้วก็ครั้งนี้อากิจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในจังหวัดคิวชู ไม่ใช่จังหวัดสิ เกาะคิวชู ซึ่งตอนนี้อากิอยู่ที่นี่ซาเซโบะค่ะ เดี๋ยวมาเที่ยวกันว่ามาที่เนี่ย ไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง ตามมาเลย เต็มแก้วปะล่ะ ให้ นากาซากิใช่
อากิตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
อยู่ที่คุจูคุชิมะคังโกโคเอะภาษาอังกฤษก็คือคุจูคุชิมะ Tourist Park ค่ะ
คูจูคูแปลว่าอะไรรู้ปะ
คุจูคือเหมือนในสมัยอดีตอะคำว่าคุจูคือแปลว่ามีเยอะนับไม่ถ้วน ซึ่งที่เนี่ยคือมีเกาะประมาณแบบ208เกาะที่เราสามารถแบบมองเห็นได้เว้ย
แต่ชื่อ99
99แต่ว่า99มันแปลว่านี่ไง99มันแปลว่าแบบ เยอะนับไม่ถ้วนประมาณนี้ ไปดูกัน คือตอนแรกเลยที่อากิมาเนี่ยอากิก็แอบสงสัยว่าที่สวนสาธารณะหรือไอ้พวก park มันมีอะไรใช่ปะแต่พอมาดูปุ๊บแบบทุกคนมันควรมาจริงๆมันสวยมาก คือจุดขายของที่นี่เนี่ยมันก็คือว่าเราสามารถดูวิวแบบพาโนรามาได้แบบ360องศา ซึ่งมันถูกต้องมากๆจริงๆอ่ะแล้วเราก็สามารถเห็นเกาะทั้งหมด208เกาะ หาหินรูปหัวใจ เขาบอกว่าที่เนี่ย
เฮ้ยมีรูปหัวใจด้วยเหรอ
มีแต่ว่าเราหาไม่เจอเราหาไปสักพักหนึ่งแล้วนะ คือบอกว่ามันจะมีรูปหัวใจอยู่แบบให้ตามหาเพื่อนๆลองมาหาสิเจอปะล่ะลองมาหาด้วยกันดิลองมาหาด้วยกันมันต้องหาให้เจอสิ ใช่ไหมล่ะ มาถึงที่นี่ทั้งทีนี้มันต้องอยู่แถวนี้ ทำไมไม่เจอเลยอะเจอแล้วค่ะเพื่อนๆเราจะไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนเราไม่เฉลยเราแค่ให้ดูตรงนี้ อยู่ที่ Sasebo Burger Museum ค่ะทำไมมาซาเซโบะต้องกินเบอร์เกอร์หรอ
เพราะว่าที่นี่มีฐานทัพอเมริกาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเอาสูตรมาจาก ทหารอเมริกา
อันนี้ก็คือสูตรพิเศษที่มาจากทหารอเมริกา
ใช่เชื่อปะ คิดว่าเป็นเรื่องจริงปะ
ไม่จริง
แต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่แบบมีฐานทัพอเมริกาแล้วก็แบบเขาก็คงแบบอยากเอาใจแบบ
เป็น วัฒนธรรมได้วัฒนธรรมเขามาแต่ว่าทหารเป็นคนทำหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ามากันอยู่แล้วใช่ไหมคือเขาก็เหมือนพิถีพิถันในการทำทุกอย่างคือวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยคือเขาทำเองหมดเลยมันมีวิธีการกินด้วยนะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องจับเบอร์เกอร์แล้วก็ถ่ายรูปด้วยรอยยิ้มค่ะ และหลังจากนั้นเราก็กดเบอร์เกอร์เพื่อให้ซอสมันแบบซึมซับเข้าไปข้างใน 10 วิให้กินแบบงับจากข้างล่างขึ้นข้างบนเงี้ย อร่อย คือมันไม่เหมือนที่อื่นตรงที่แบบขนมปังเขาอะมันจะมีความฟู มันจะไม่แน่นอะตัวเนื้อมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศ แล้วก็จะมีความแบบจุยซี่ แล้วก็ตัวซอสกับตัวชีสแล้วก็ตัวมัสตาร์ดอะคือเข้ากันแบบ perfect มันเหมือนปกติเราก็คิดว่าเบอร์เกอร์มันเป็น junk food เนาะ แต่พอมาถึงเนี้ยมันแบบผักก็เยอะ มันมีความ balance เราก็รู้สึกว่าเออ ก็ไม่ได้แบบ junk food นี่ก็ดี อยู่ที่ Kujukushima Aquarium ก็คือแบบมาทางครอบครัวได้เลย ไปขึ้นเรือก็ดี มาดูพิพิธภัณฑ์ก็ดี แล้วก็ข้างในก็คือแกะไข่มุกได้ด้วย แล้วก็ข้างในอ่ะเหมือนมันจะเน้นไปที่ไอเนี่ยแมงกะพรุนมีหลายสายพันธุ์ แล้วก็ สามารถดูได้ว่าที่เกาะคุจูกุชิมะเนี่ยมีแมงกะพรุนอะไรบ้าง เท่ากับว่ามาที่นี่ก็ครบเหมือนกันนะ มีของกินนั่งเรือเนาะเต็มที่เลยนี่ซื้อของฝากน่ารักด้วย สองตัวเลย ใน museum ค่ะ ก็จะมีให้แกะไข่มุกแบบนี้ หนึ่งตัวเปิด มันนะคะนี้ตรงกลางๆ อุ้ยมันเจอแล้วอุ้ยสีขาว ให้ เราได้เป็นตัวนี้ค่ะ silver เป็นถือว่าเป็นเม็ดใหญ่ แล้วก็ คือเราพอเราแกะปุ๊บเราก็เก็บกลับบ้านได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราไปแกะไข่มุกมา มันจะมีประมาณ4สี เราได้สี silver สีเงิน ความหมายมันก็คือว่าลดความทิฐิลงแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยนค่ะ เราอยู่บนเรือค่ะ นี่ เรือที่มีชื่อว่า Pearl Queen ล่องเรือ 40 นาทีไปตามเกาะต่างๆของคุจูคุชิมะ 21 เกาะเลยอ่ะ นี่ตรงนี้เป็นที่เก็บหอย เห็นไหมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆ นี่ แล้วเรือมันจะมีประมาณ 2-3 ชั้น ข้างล่างก็จะเป็นห้องแอร์ แล้วก็ถ้าใครมาก่อนเนี่ยก็คือสามารถแบบหาที่นั่งแบบดีๆได้เลย ไม่ได้เห็นหรือเปล่า มันก็จะ ข้ามเกาะไป นี่ อย่างนี้ปื๊ดขึ้นไป
九十島。
เราขอแวะมาดื่มกาแฟแล้วก็ทานของหวานก่อนที่จะไป Huis Ten Bosch กันดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ไซไกโดนากิริเป็นคาเฟ่ค่ะ ที่นี่มีของหวานเยอะมาก มีทั้งเค้กขนมปังเบเกอรี่ แล้วก็ ดู น่ากินไหมล่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ theme park Huis Ten Bosch ค่ะ เมืองซาเซโบะจังหวัดนางาซากิ ญี่ปุ่นค่ะ อยู่ญี่ปุ่นแต่เราก็สัมผัสแบบนี้ได้นะ มันก็คือเหมือนจำลองสถาปัตย์เนเธอร์แลนด์มาทั้งแบบสถาปัตย์เอง ทั้งคลองเอยสวนดอกไม้เอย มาดูกันไหมล่ะ ประเทศอะไรเข้ามาเป็นญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกเหรอ ประเทศอะไรเอ่ย เนเธอร์แลนด์เหรอ
หนึ่งโปรตุเกสสองเนเธอร์แลนด์
โปรตุเกสคือไทยปะ ไทยเข้าโปรตุเกสอย่างนี้ต้องญี่ปุ่นต้องเนเธอร์แลนด์ปะคะ คำตอบคือ
โปรตุเกส โปรตุเกสเข้ามาแล้วแบบว่าอยากจะเผยแพร่ศาสนามากเกินไป เขาก็เลยปิดประเทศเลยแล้วต้อนรับแต่เนเธอร์แลนด์เพราะเนเธอร์แลนด์ตั้งใจจะมาค้าขายอย่างเดียว
อันนี้คือสร้างมา 32 ปีแล้วค่ะ แล้วที่นี่คือ มาเที่ยวได้ทั้งเด็กครอบครัวแล้วก็มากับคู่รักได้ด้วย แล้วก็เนี่ยพวกดอกไม้พวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล เราจะดื่มน้ำช็อกโกแลตจากก๊อก อะไรดีช่วยเลือกหน่อยช่วยเลือกหน่อย
คนละรสชาติเหรอ
ไม่รู้ มันก็เข้มข้นนะเนี่ยเห็นไหม I guess โอ้ยชิ อร่อยมันเย็นมากแล้วก็ เป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้นค่ะลองดูนะคะรอเย็นเท่านั้น อร่อย เพราะว่าพอเราใส่เลมอนนะมันจะเหมือนตัดเลี่ยน หอมเนื้อบวกกับเลมอนคือนั่น ได้เลยอ่ะขอข้าวด้วยค่ะ มีให้เลือกว่าเป็นขนมปังหรือไม่ก็ข้าวนะ
คือถ้าเรามาซาเซโบะเราต้องกินเบอร์เกอร์กับสเต็กเลมอนใช่ไหม
ถูกต้องเบอร์เกอร์กินแล้วสเต็กเลมอนก็ใช้ได้เลยแหละมาซาเซโบะต้องกินนะจ๊ะ